ฮัลโหล Socialcam วันนี้ ตื่นมาแต่เช้าเลย อยากจะอัดเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลย นอนไม่หลับ มีเรื่องคิดหลายเรื่อง แล้วก็อยู่บนที่นอน วันนี้จะต้องไปทำ ค่ายที่น้ำตก กังวลแต่เมื่อคืน ว่า ฝนจะตกไหม มันก็ตกมาแต่เมื่อคืนเลย และยังไม่รู้เลยว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง กังวลหลายๆเรื่อง เรื่อง เงินด้วย แล้วก็เรื่องเงินค่ายไม่ใช่เงินส่วนตัวนะ เงินค่ายแบบจะพอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง เบื่อ ยังไม่รู้ออกจากที่นอนเลย แต่ตื่น ยังไม่ได้นอน หลับหลับตื่นตื่น เซ็ง เดี๋ยววันนี้จะพยายามอัพ ให้เยอะๆที่ไปถึงค่าย อาจจะมีแขกรับเชิญอีก น้ำมันเหลือง คือ เราจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ